สวัสดีค่ะวันนี้คริสตัลจะมาโชว์เล่น surf skate นะคะหลุมใหญ่มากเลย
เป็นกำลังใจให้นะลูก ระวังนะคะ
เราไปอยู่ฝั่งโน้นดีกว่า
อ๋อ อันนี้สูงไปใช่ไหม มาลุ้นกันว่าคริสตัลจะทำได้ไหม ไม่ได้ safety ด้วยวันนี้ อ้าว นี่คือการโชว์ของเขานะคะ แม่โดนแกล้งใช่ไหมคะ
เฮ้ย มานี่
ไปเอาเลย ลงข้างนี้ง่ายกว่า
ไม่เอาข้างนี้มันจะขึ้นมาไม่ได้
ได้
ไม่ใช่เดือน
ลงไป ไปเอามา โชว์เสร็จแล้วรู้สึกไงบ้างคะ น่ากลัวไหมคะ น่ากลัวไหมคะ?